มาดามครับมีเอกสารจากท่านผู้ว่าถึงมาดามครับ
มาแล้วเหรอคะคุณสมหมายไม่อยู่ตั้ง3 วัน
มาแล้วครับมาดาม3 วันที่ผมไม่อยู่คิดถึงมาดามมากเลยครับมาดามคิดถึงผมไหมครับ
คิดถึงสิสมหมายคิดถึงมากถ้วยก็ยังไม่ได้ล้างเลยตั้งแต่วันที่แกไปบ้านก็ยังไม่ได้กวาด
3 วันที่ผมไม่อยู่ไม่มีใครทำเลยเหรอครับมาดาม
แล้วใครจะมาทำฉันก็ไม่ว่างทั้งบ้านก็มีแกอยู่คนเดียว
เงินเดือน1,500ใส่คุ้มเลยเนาะมาดามเดี๋ยวผมไปทำให้นะครับมาดาม
อะไรอะอยู่ในมือแกผู้ว่าส่งอะไรมาสมหมาย
อ๋อเป็นหนังสือเรียนเชิญมาดามครับ
เรียนเชิญฉันไปไหนเหรอ
ท่านผู้ว่าส่งหนังสือเรียนเชิญมาดามให้ไปเป็นประธานเปิดงานประเพณีบุญบั้งไฟตำบลเมืองไพรครับ
ว้ายแกพูดเล่นหรือพูดจริงนี่สมหมาย
พูดจริงครับมาดามจะได้ไปเป็นประธานเปิดงานในพิธีเลยนะครับ
อะไรกันให้ฉันไปเปิดงานบุญบั้งไฟนี่นะฉันระดับมาดามโอเลยนะฉันไม่ไปหรอกงานแค่นี้
แต่มาดามครับนี่ท่านผู้ว่าเชิญมาดามเลยนะครับ
คุณอุ๋งอิงเชิญฉันก็ไม่ไปแค่งานบุญบั้งไฟเปิดเองเลยค่ะ
มีอีกฉบับครับมาดามจากท่านผู้ว่าเหมือนกันครับ
มีอะไรอีกล่ะ
ฉบับนี้เรียนเชิญจากท่านผู้ว่าเหมือนเดิมครับบอกว่าขบวนที่1ขบวนเกียรติยศยังไม่มีนางป้ายไปเป็นนางป้ายขบวนเกียรติยศจึงเรียนเชิญนางสาวมาดามโอไปเป็นนางถือป้ายขบวนเกียรติยศครับระดับขบวนเกียรติยศเชียวนะครับมาดาม
ถือป้ายเนี่ยนะให้คนอย่างมาดามโอเนี่ยนะไปถือป้ายสมหมาย
ใช่ครับมาดามเป็นตัวเด่นตัวดังอยู่ข้างหน้าเลยนะครับมาดามมาดามของสมหมายเนี่ยจะเฉิดฉายที่สุดในงานเลยครับ
ว้ายร้อนก็ร้อนให้ฉันไปแต่งองค์ทรงเครื่องฉันไม่เอาหรอกระดับมาดามโอเชียวนะ
แต่ท่านผู้ว่าจะเอารถตู้เอาผาสมารับมาดามถึงหน้าบ้านเลยนะครับ
เอารถพ่วง12 ล้อมารับฉันก็ไม่ไป
งั้นสมหมายโทรไปบอกท่านผู้ว่าว่ามาดามโอไม่สะดวกไปนะครับ
โทรไปบอกว่าฉันไม่สะดวกไปฉันติดงานกาล่าดินเนอร์อยู่
ครับมาดามฮัลโหลครับท่านผู้ว่า
สมหมายสมหมาย
สักครู่นะครับว่ายังไงสมศักดิ์
ขบวนแห่บุญบั้งไฟปีนี้แม่ไอ้ขาดนางลำนำขบวนแม่ไอ้
นางรำนำขบวนเลยเหรอ
แม่ข่อยให้มาเชิญมาดามไปเป็นคนฟ้อนนำขบวนแม่ไอ้
นี่ขนาดท่านผู้ว่าเชิญหนังสือมาเชิญแกไปเป็นประธานเปิดงานในพิธีบุญบั้งไฟแกยังไม่ไปแล้วเองคิดเหลือแค่นางฟ้อนลำมาดามแกจะปะ
สมหมายแกเอาอะไรมาพูดว่าฉันจะไม่ไปสมหมาย เรื่องอื่นอ่ะฉันไม่ยุ่งแต่เรื่องนำขบวนฟ้อนฉันนี่แหละตัวแม่
มาดามงามแห้งครับ
แล้วมาดามฟ้อนเป็นเหรอครับมันแดดมันร้อนนะครับมาดาม
งั้นแกดูนี่สมหมายมิวสิก
มาดาม มาดามฟ้อนเป็นจริงๆไม่อยากจะเชื่อสายตาสมหมายเลยครับ มาดาม บ่แรงกระท่วมละปีนี่ ปาด